เมนูปลาข้างเหลืองคั่วน้ำปลาค่ะ จะเด็ดดวงขนาดไหนนะคะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดิน เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูปลาแบบง่ายๆกันนะคะ รับรองค่ะ อร่อยติดใจแน่นอนค่ะ วัตถุดิบก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ มาค่ะ เรามาทำความรู้จักกับวัตถุดิบกันเลยค่ะ นี่นะคะ วัตถุดิบของการนะคะ มีปลาข้างเหลืองค่ะ การซื้อมาก็คือแม่ค้าเขาแล่เอาแต่เนื้อแบบนี้มาขาย เนี่ยนะคะ ไปค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ บอกเลย ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนค่ะ หาอ่างผสมมาค่ะ เสร็จแล้วใส่ปลาลงไปค่ะ ปริมาณที่การใช้วันนี้นะคะ ครึ่งกิโลกรัมค่ะ เพื่อนๆเห็นว่าจะเยอะแบบนี้นะ พอเวลาทอดออกมาแล้วค่ะ เขาจะเหลือน้อยเดียวเองค่ะ เสร็จแล้วการจะใช้นะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ ตัวนี้หรือเพื่อนๆมีเป็นแป้งทอดกรอบยี่ห้ออื่นก็สามารถใช้ได้นะคะ ให้เพื่อนนะคะโรยให้เคลือบตัวปลานะคะ แบบบางๆค่ะ เมนูนี้นะคะ การจะเอาปลาไปทอดก่อนนะคะ เราจะมาเพิ่มความแข็งแรงให้กับปลากันค่ะ นี่นะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ คลุกค่ะ คลุกให้แป้งเขาเคลือบชิ้นปลานะคะ ให้ทั่วๆเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าให้หนามากนะ นี่เลย นี่ของการเคลือบไว้ลักษณะแบบนี้ค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ ให้เพื่อนหาถ้วยมาค่ะ การก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ นี่ ประมาณ2ช้อนค่ะ ไม่พูนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ 2 ช้อนนะคะ เขาเรียกว่าน้ำตาลทรายไม่ฟอกขาว <laughs> การชอบเรียกเป็นน้ำตาลทรายแดง แล้วก็หลายๆคนก็มาทักท้วงกันนะคะ ค่ะ การพูดผิด <laughs> ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ วันนี้น้ำปลาที่การใช้เป็นยี่ห้อเมกาเชฟนะคะ ประมาณช้อนครึ่งนะคะ อย่าเยอะเกิน เดี๋ยวเค็มมาก นี่ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นใส่น้ำเปล่านะคะ ประมาณ3ช้อนค่ะ นี่ค่ะ 3ช้อนก็ไม่ต้องแบบช้อนเต็มๆนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนนะคะ คนผสมค่ะ ให้น้ำตาลละลายแล้วนะคะ นี่ทำไมต้องคนน้ำตาลให้ละลาย เพื่อที่ว่าจะได้ชิมค่ะ <laughs> จะได้ชิมค่ะ จะได้รู้รสชาตินะคะ ว่ารสชาติไปในทิศทางไหนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับมาแก้กันตอนนี้เลยนะคะ เราจะไม่ปรับไปแก้บนกระทะนะคะ ของการจะมีความเค็มๆหวานๆการจะเพิ่มน้ำปลานะคะ อีกประมาณครึ่งช้อน ก็รวมๆเลยก็คือการใส่น้ำตาลไป2ช้อนนะ แล้วก็น้ำปลา2ช้อนค่ะ 2ช้อนแบบ ไม่เต็ม เอ้ย ไม่พูน ไม่เกินนะคะ2ช้อนแบบพอดีพอดี ข้อระวังอีกนิดนึงค่ะ น้ำปลาที่การใช้ยี่ห้อเมกาเชฟเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเค็ม ความเค็มจะขึ้นอยู่กับ ยี่ห้อน้ำปลาด้วยนะคะ น้ำปลาที่ใช้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ความหวานความเค็มอะค่ะ สามารถปรับแต่งได้ตามความชอบเลยนะ นี่เลยค่ะ ของการมีเค็มๆหวานๆแล้วนะคะ ของการจะเป็นรสชาติแบบกลางๆนะ ไม่โดดเด่นไม่โลดแล่นไปทางใดทางหนึ่งนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะ เพื่อนๆเตรียมน้ำปลาเป็นน้ำซอสแบบนี้เรียบร้อยแล้ว รสชาติโอเคตามใจแล้วทอดปลากันค่ะ ค่ะมาค่ะ เราจะมาทำการทอดปลากันนะคะ น้ำมันลงกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้การเปิดเป็นไฟแรงค่ะ การจะให้น้ำมันนะคะ มีความร้อนค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่ให้เพื่อนปรับเป็นไฟกลางค่ะ ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ นี่ปลาของการนะคะที่คลุก กับแป้งไว้บางๆได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ นำลงไปลอยร่องในน้ำมันได้เลยนะคะ ทอดเป็นแบบชิ้นไข่ชิ้นมันเนาะ ฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครอะไรประมาณนั้น <laughs> ฉันจะเป็นตัวของฉันเอง นี่ เมนูนี้ทำง่ายค่ะ กินง่ายทำง่าย นี่เวลาเดินทางนะ ให้เพื่อนทำแบบนี้เลย แล้วเสร็จแล้วก็ หุงข้าวเหนียวสักหน่อยนึง ทดห่อใส่กระปุกขึ้นไปกินแบบ แวะกินข้างทาง โอ้โห อร่อยมากเลย โอ้โห เป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะ <laughs> เพื่อนๆไปตามตลาดหรือไปเที่ยวชายทะเลอะไรเงี้ย ไปเจอปลาทะเลแบบเนี้ยเนาะ ไม่ต้องกลัวแล้วทีเนี้ย ซื้อกลับมาเลย แล้วก็เอามาทำเนี่ยค่ะ แบบเมนูแบบนี้นะ การแบ่งปันไว้ให้ อร่อย อร่อยดี กินง่ายด้วย เมนูปลาเนาะ ดีต่อสุขภาพ ค่ะ เดี๋ยวการทอดในลักษณะแบบนี้ไว้นะคะ อย่าเพิ่งไปยุ่งไปคนเขานะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาคนมาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ปลาก็เริ่มมีความเหลืองแล้วนะ ให้เพื่อนกลับปลากันค่ะ นี่เลย คนเลยค่ะ ชิ้นไหนที่เขาแบบว่ารักกันมากเนาะ ติดกันมาก เราก็เขี่ยๆกันออกเลย แบบนี้จ้า ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะ แต่ไม่ต้องถึงกับแบบว่าเหลืองมากนะ เพราะว่าเขาจะแห้งแล้วก็เขาจะแข็งนะ ปลา เพื่อนมีจะเดินทางไปเที่ยวอย่างเงี้ย อย่างจะไปเที่ยวปีใหม่เที่ยวอะไรเงี้ย ช่วงเทศกาลหยุดยาวๆอ่ะ ให้เพื่อนทำแบบเนี้ย เมนูแบบเนี้ยนะ แล้วเสร็จแล้วก็หุงข้าวเหนียวสักกระติบนึง สักหม้อใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาปลาเนี้ยไปกิน เนาะแวะปั๊มเลย หรือไม่ก็แวะหาร้านใหญ่ๆเลยนะ <laughs> ขำนึกถึงตัวเองแวะแบบปั๊มใหญ่ๆไม่ก็ร้านใหญ่ๆเลย เสร็จแล้วเราก็ไปนั่งร้านเขาปั๊บแล้วเราก็ควักของเรานี่แหละขึ้นมากิน <laughs> แค่นี้ก็แบบหรูหราดูดีมีสไตล์แล้วนะ <laughs> ในแบบของเราอย่างเงี้ย <laughs> นึกแล้วก็สนุกดี สนุกสนุกค่ะ <laughs> ห่อข้าวไปเลย เสร็จแล้วเราก็ไปหาร้านใหญ่ๆนะ นั่งกิน โอ้ค่ะ เหลือประมาณนี้นะคะ อ้าวค่ะ ตักขึ้นได้เลยจ้า เห็นไหม พอทอดออกมาแล้วเนาะ ชิ้นกำลังกินเลยค่ะ เห็นไหม แค่ปลาทอดเนาะ ก็น่ากินแล้วเนาะ นี่เลย เห็นไหม ทอดออกมาก็น่ากินมากแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวกาญทอดต่อให้เสร็จนะคะ เพื่อนๆตักปลาขึ้นเสร็จปั๊บ เทน้ำมันออกเลยนะคะ เอาน้ำมันออกไปเลย นี่จะเหลือก้นกระทะแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไฟอ่อนค่ะ จะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ อันนี้นะคะ ปลาที่กาญพักไว้จนสะเด็ดน้ำมันแล้วนะคะ ให้เพื่อนเทกลับลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนี่ค่ะ น้ำซอสน้ำปลานะคะ ที่กาญผสมไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ คั่วค่ะ นี่แหละค่ะ คั่วน้ำปลาค่ะ ปลาข้างเหลืองทอดคั่วน้ำปลานะคะ คั่วให้ตัวน้ำซอสนะคะ ให้น้ำซอสนะคะ เขาแห้งเลยนะคะ เอาอีกแล้ว กลิ่นน้ำปลาทรมานกันอีกแล้ว <laughs> บอกเลย แพ้กลิ่นน้ำปลามาก นี่แหละ ข้าวเหนียวเนาะ เอามาจุ่ม มาชุบ มาชิบ มาจุ่ม จุ่ม <laughs> เอามาจุ่ม แล้วกิน อร่อยอ่ะ เนี่ยค่ะ ทำเก็บไว้กินได้เลยนะคะ คั่วให้แห้งเลยค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะ คั่วไปคั่วมานะคะ เห็นไหม น้ำซอสที่เยิ้มๆทีแรกอะค่ะ เขาก็จะซึมเข้าไปในเนื้อปลานะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ ไฟต้องอ่อนนะคะ นี่ของกาญไฟแรงไปนิดนึงเห็นปะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยค่ะ เนื้อปลาข้างเหลืองนะคะ คั่วน้ำปลาค่ะ หวานๆเค็มๆค่ะ มีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ความกรอบข้างนอกนุ่มข้างในนะคะ กินคู่กับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเด็ดโดนใจทั้งครอบครัวกันอีกแล้วล่ะค่ะ นะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะ ที่อยากจะเอามาแบ่งปันกันนะคะ ทำแล้วดี ทำแล้วเด็ด ทำแล้วเลิศ <laughs> นี่นะคะ เมนูโคตรห่อได้สบายๆเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ